ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ชื่อตอนว่า ระเบิดตัวเองอีกแล้ว เมื่อประโยคนี้ถูกกล่าวออกมาไม่ใช่แค่ใบหน้าของลั่วจางเฟิงเท่านั้นที่หน้าขึ้นสี แต่หลิงฮั่นเองก็ตกตะลึงเช่นกัน ให้ตายเถอะ หมอนี่เป็นผู้สืบทอดขุมอำนาจที่ทรงพลังจริงหรือเปล่า เหตุใดถึงได้ไร้ยางอายเช่นนี้กัน จริงอยู่ที่ไม่มีใครอยากตาย แม้แต่หลิงฮั่นเองก็หวาดกลัวความตายเช่นกัน แต่ถ้าหากจะต้องยอมเสียศักดิ์ศรีแล้วก็ เขายอมตายเสียดีกว่า จะต้องมาอ้อนวอนคุกเข่าขอร้องชีวิต เจ้าทำให้ข้ารู้สึกขยะแขยงจริงๆ หลิงฮั่นกล่าวและผลักฝ่ามือออกไป ตอนนี้พวกเขาทั้งสองอยู่ในระดับที่สามารถโจมตีถึงแล้ว มิติเอกเทศ สีหน้าของลั่วจางเฟิงแสดงออกถึงความไม่ยินยอม ตัวตนที่สูงส่งเช่นเขาจะมาตายในสถานที่เช่นนี้ได้อย่างไร แต่ในพริบตานั้นเอง จู่ๆ ความมืดก็ปกคลุมตัวเขา และนำพาเข้าสู่ห้วงมิติที่ต่างไปจากเดิม ลั่วจางเฟิงหวาดผวาและระเบิดพลังทั้งหมดโจมตีใส่ห้วงมิติอย่างบ้าคลั่ง มิติเอกเทศสามารถคงสภาพอยู่ได้แค่เกือบหนึ่งลมหายใจเท่านั้น ก่อนจะถูกอำนาจของอัศนีบดขยี้ไม่เหลือซาก เพียงแต่ว่าทันทีที่ลั่วจางเฟิงปรากฏตัวกลับออกมา หมัดอันทรงพลังก็ได้เข้าประชิดใบหน้าของเขา ระยะเวลาเกือบหนึ่งลมหายใจถือว่ามากพอแล้ว ที่จะถ่วงเวลาให้กับหลิงฮั่นได้ไล่ตามทัน ลั่วจางเฟิงหวาดกลัวและรีบปล่อยหมัดเข้าตอบโต้ แต่หลังจากที่หมัดเข้าประทะกัน ทั่วร่างของเขาก็สั่นสะท้าน และลอยกระเด็นอย่างไม่อาจจะต้านทานได้ เนื่องจากเขาใช้พลังแทบทั้งหมดไปกับการเสริมอำนาจให้กับเกราะแขนแล้ว พลังต่อสู้ของเขาในตอนนี้จึงตกต่ำเกินกว่าที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของหลิงฮัน หลิงฮันโคจรแสงอัศนีรูปแบบใหม่ที่ถูกยกระดับขึ้นจากเดิม และไล่ตามร่างลั่วจางเฟิง ที่ลอยกระเด็นทันในพริบตา พร้อมกับกระหน่ำหมัดใส่ราวกับหาฝน ตูมตูมตูม หน้าอกของลั่วจางเฟิงถูกบดขยี้อย่างรวดเร็ว โลหิตภายในร่างไหลทะลักออกมา และสามารถมองเห็นโครงกระดูกสีขาวกับอวัยวะภายใน หลิงฮั่นไม่ปราณีเลยแม้แต่น้อย ทุกๆหมัดที่เขาชกออกไป ล้วนแต่ผสมอำนาจของเพลิงเก้าสวรรค์เอาไว้ด้วย ซึ่งหลังจากรับการโจมตีไป ลั่วจางเฟิงก็จะต้องตายอย่างแน่นอน ณ เวลานี้ลั่วจางเฟิงถือว่าตกอยู่ในสภาพที่สิ้นหวังอย่างแท้จริง และตระหนักได้ว่าไม่ว่าอย่างไรหลิงฮั่นก็คงไม่ปล่อยให้เขามีชีวิตรอดอย่างแน่นอน ดวงตาของเขาเบิกกว้าง และส่งเสียงคำรามเป็นครั้งสุดท้าย งั้นก็มาตายด้วยกัน หยดโลหิตไหลออกมาจากดวงตาของลั่วจางเฟิง พริบตาเดียวกันนั้นอำนาจแห่งอัศนีที่น่าสะพรึงกลัว ก็ระเบิดออกมาจากร่างของเขา กายหยาบของลั่วจางเฟิงไม่สามารถต้านทานอำนาจที่ตนเองปลดปล่อยออกมาได้ และค่อยๆแหลกสลายกลายเป็นเถ้าถ่าน ผสมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับอำนาจสายฟ้า แก่นกำเนิดนิรันดร์อย่างกายหยาบกำเนิดอัศนีสวรรค์นั้น มีอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ส่วนหนึ่งอยู่ระดับเดียวกันกับราชานิรันดร์ เพราะฉะนั้นการที่ลั่วจางเฟิงยอมสละชีวิตตนเอง โดยการระเบิดแก่นกำเนิดนิรันดร์ พลังทำลายล้างที่เกิดขึ้นจึงรุนแรงพอที่จะสังหารจอมยุทธระดับโลกีนิพพานได้ทุกคน ช่างโง่เง่าและคิดอะไรตื้นเขินนัก หลิงฮั่นส่ายหัว นี่อีกฝ่ายไม่เห็นหรือไงว่า จือเหอปิงอวินที่ระเบิดแก่นกำเนิดนิรันดร์ของตนเองเหมือนกัน และผลสุดท้ายเป็นเช่นไร ครืน อำนาจสายฟ้าโหมกระหน่ำระเบิดเป็นวงกว้าง ราวกับต้องการบดขยี้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดทั้งมวลให้สูญสิ้น อำนาจทำลายล้างของคลื่นระเบิดนี้ ต่อให้เป็นอำนาจระดับโลกีนิพพานสูงสุด ก็ยังต้องถูกสังหารภายในไม่กี่ลมหายใจ หรือถ้าหากไม่ตาย บาดแผลที่ได้รับก็จะเจ็บสาหัสเกินที่จะเยียวยาได้ เพียงแต่ว่าหลังจากที่คลื่นสายฟ้าอันเกรี้ยวกราดสลายไป ร่างของหลิงฮั่นก็ยังคงยืนแน่นิ่งอย่างองอาจ เพียงแต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักจนกลายเป็นไร้คำพูดก็คือ ชุดที่เขานำมารัดไว้ที่เอวชั่วคราวนั้น ถูกบดขยี้ไปแล้ว ทำให้บั้นท้ายของเขาถูกเปิดเผยออกมาอีกครั้ง ลั่วจางเฟิงนั้นถึงแม้จะไม่เหลือกายหยาบอยู่แล้ว แต่วิญญาณก็ยังไม่สลายหายไปอย่างสมบูรณ์ เขาจดจ้องไปยังหลิงฮั่นด้วยความรู้สึกไม่ยินยอมเป็นอย่างมาก ที่การโจมตีสละชีวิตของเขาไม่สามารถทำให้หลิงฮั่นได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย นี่เจ้าเป็นสัตว์ประหลาดแบบใดกัน เขาอยากจะเอ่ยคำถามสุดท้ายนี้ออกไป แต่ดวงวิญญาณก็สลายไปอย่างสมบูรณ์เสียก่อน ดวงตาของหลิงฮั่นกวาดมองไปยังระยะทางที่ห่างไกลออกไป และพบคนสามคนกำลังยืนตัวสั่นอยู่ เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงสายตาของทั้งสามคน สามคนนั้นก็รีบหันหลังเพ่นหนีอย่างรวดเร็ว สามคนที่ว่าคือหลินฟาง เถิงเซินและเหวยเหนียน ที่หลบหนีไปก่อนหน้านี้ หลิงฮั่นไม่ได้ไล่ตามไป เพราะอยู่ในระยะทางที่ห่างไกลเกินไป ทั้งสามคนเป็นถึงราชาแห่งยุค คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไล่ตามพวกเขาทันในระยะทางขนาดนี้ สามี จักรพรรดินีลอยตามมาหาเขา และโผล่เข้าสู่อ้อมกอด ธิดาโหรที่มองดูอยู่ในระยะทางที่ห่างไกลออกไป ใบหน้าของนางกลายเป็นสีแดงฉาน นางอึ้งจนพูดอะไรไม่ออก จากการที่ได้เห็นบั้นท้ายของหลิงฮั่นถึงสองครั้ง นี่เจ้าคงไม่ได้จงใจใช่หรือไม่ หลิงฮั่นโอบกอดจักรพรรดินีเอาไว้ในอ้อมกอด เขาไม่คิดจะใส่เสื้อผ้าเสียเวลา และเข้าสู่หอคอยทมิฬพร้อมกับจักรพรรดินี ในมุมมองของธิดาโหรนั้น คงไม่ติดใจอะไรและคิดเพียงแค่ว่าเขาคงเข้าไปในอุปกรณ์มิติศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปเท่านั้น การที่ถูกจักรพรรดินีที่มีเรือนร่างที่เย้ายวนรัดแน่นขนาดนี้ ใครกันโจทย์ใจไหว แน่นอนว่าต่อให้เป็นหลิงฮั่นก็ไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งเขาก็ไม่จำเป็นต้องอดกลั้นเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากสตรีผู้นี้คือภรรยาของเขา หลังจากเสร็จกิจธุระกันแล้ว หลิงฮั่นกับจักรพรรดินีก็ออกมาจากหอคอยทมิฬ และรู้สึกโล่งอกที่พบว่าถ้ำหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ยังไม่เปิดออก ไม่ต้องกังวล ข้าไม่ฉวยโอกาสหรอก ธิดาโรกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หลิงฮั่นยิ้ม ต่อให้ธิดาโรต้องการแย่งชิงสมบัติไปก็ไม่สามารถทำได้อยู่ดี เพราะว่าหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์คืออำนาจของต้นกำเนิดสวรรค์และปฐพีที่ผ่านการพัฒนามาเกินกว่าร้อยล้านปี ทำให้อำนาจของมันไม่ใช่สิ่งที่ตัวตนนิรันดร์ระดับสีนิพพานสามารถต้านทานไว้ หากต้องการจะครอบครองมันจริงๆ ก็คงต้องใช้วิธีการเหมือนกับพวกจือเหอปิงอวินและลั่วจางเฟิงที่ยืมอำนาจของราชานิรันดร์มาใช้ ตอนที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ชื่อตอนว่า เก็บเกี่ยวหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ หลังจากรอคอยไปอีกหนึ่งวันในที่สุดถ้ำก็เปิดออก โขดหินจำนวนมากที่ขวางทางอยู่ค่อยๆถูกหลอมละลาย และเผยทางเข้าถ้ำให้เห็น ในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมานี้ หลิงฮั่นทำการตรวจสอบอุปกรณ์มิติของลั่วจางเฟิงกับจือเหอปิงอวิน และพบของดีๆมากมายที่อยู่ภายใน สมกับที่ทั้งสองเป็นผู้สืบทอดของขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ ทั้งจักรพรรดินีและธิดาโรรอคอยอยู่ด้านนอก เนื่องจากพวกนางไม่สามารถต้านทานอำนาจของหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ได้ ร่างของหลิงฮั่นก้าวเดินเข้าไปโดยที่มีเพลิงเก้าสวรรค์ปกคลุมร่างกาย ยิ่งเขาฝึกฝนทักษะควบคุมเปลวเพลิงด้วยแล้ว อำนาจของเพลิงเก้าสวรรค์ที่สามารถปลดปล่อยออกมาได้ จึงทรงพลังเป็นอย่างมาก ภายในถ้ำไม่ได้มืดสนิท เพราะที่บริเวณเพดานมีหินย้อย คอยทำหน้าที่ส่องแสงสว่าง ขนาดของถ้ำเองก็ไม่ได้กว้างมากเช่นกัน เพียงแค่หลิงฮั่นเดินไปได้ครึ่งไมล์ก็พบทางตันแล้ว ที่ด้านหน้าปรากฏเป็นแผ่นหินขนาดใหญ่ ที่ด้านบนมีทารกทั้งสองคนอยู่ ดูจากรูปลักษณ์แล้ว ทารกทั้งสองคงเพิ่งเกิดมาได้แค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น ทารกทั้งสองเมื่อเห็นหลิงฮั่นเดินเข้ามาจากปากถ้ำก็ไม่ได้ส่งเสียงร้องโวยวาย แต่จ้องมองด้วยสายตาสงสัยแทน ทารกทั้งสองคนก็คือคนแคระที่เพิ่งเกิดมาจากหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ หลิงฮั่นถอนหายใจอย่างโล่งอกทันที เมื่อได้รู้ว่าเผ่าคนแคระยังไม่ได้สูญพันธุ์ไปอย่างสมบูรณ์ เขานำทารกทั้งสองขึ้นมาอุ้ม และสะบัดมือนำศพของเหล่าคนแคระจากหมู่บ้านออกมาจากหอคอยทมิฬ เพื่อที่พวกเขาจะได้หลับอยู่ภายในนี้อย่างสงบสุข เมื่อเขามองเลยแผ่นหินนี้ไป สิ่งที่ปรากฏก็คือก้อนผลึกทรงกลมที่ส่องประกายแสงอ่อนๆ หากมองให้ละเอียดดีๆจะพบว่าก้อนผลึกกลมก้อนนี้ดูเหมือนจะถูกแกะสลักมาจากเนื้อหยก โดยที่ไม่มีร่องรอยของการแกะสลักเลยแม้แต่น้อย เหตุผลที่เป็นเช่นนั้น ก็เพราะว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยอำนาจแห่งสวรรค์และปฐพี ไม่ใช่ด้วยเงื้อมือมนุษย์ เป็นหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์จริงๆ หอคอยน้อยเอ่ยกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือเล็กน้อย ภายใต้สวรรค์นี้จำนวนของหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์นั้นมีอยู่น้อยซะยิ่งกว่าน้อย เพราะกว่ามันจะกำเนิดขึ้นมาได้ ก็ต้องใช้เวลาถึงหนึ่งยุคสมัย หลิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามออกไป จะเป็นไปได้ไหมว่าขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ที่ทรงพลัง จะมีหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์เก็บเอาไว้ หอคอยน้อยครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะกล่าว ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ราชานิรันดร์นั้นมีอายุขัยที่ไม่จำกัด อย่าพูดถึงหนึ่งยุคสมัยเลย ต่อให้เป็นหลายร้อยหลายพันยุคสมัย พวกเขาก็ไม่มีวันสิ้นอายุขัย พูดตามทฤษฎีแล้ว ถือว่าไม่ใช่เรื่องยาก หากในช่วงชีวิตอันยาวนานของพวกเขา จะมีหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์อยู่ในการครอบครองมากกว่าหนึ่งก้อน แต่การที่จะทำแบบนั้นได้ ก็ต้องเป็นขุมอำนาจที่ทรงพลังจริงๆเท่านั้น หอคอยน้อยกล่าวต่อ ยกตัวอย่างเช่น ตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้เกี่ยวกับตำหนักมัจฉาวายุภักษ์อยู่เยอะทีเดียวนะ หลิงฮั่นกล่าว หอคอยน้อยครุ่นคิดก่อนจะกล่าว ถ้าจะให้ข้าพูดแล้วก็ ข้าและตำหนักมัจฉาวายุภักษ์นั้น ดูเหมือนจะมีความเกี่ยวพันกัน ว่าไงนะ หลิงฮั่นตกตะลึงและหยุดชะงัก ถ้าเช่นนั้นการที่ประมุขคนก่อนของตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ร่วงหล่นไปยังทวีปหงเทียนเหมือนกับหอคอยทมิฬก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะสิ <laughs> ในโลกนี้จะมีเรื่องบังเอิญขนาดนั้นได้อย่างไรกัน ครั้งนี้หอคอยน้อยกล่าวโดยไม่ครุ่นคิด ราวกับต้องการให้หลิงฮั่นรู้ความลับบางส่วน ตำหนักมัจฉาวายุภักษ์คือขุมอำนาจระดับใด หลิงฮั่นรู้สึกสงสัย ราชานิรันดร์ระดับเก้า หอคอยน้อยกล่าวออกไปตรงๆ หลิงฮั่นรู้สึกราวกับโลหิตในร่างเดือดพล่าน ก่อนจะขมวดคิ้ว แต่อดีตประมุขของตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ได้ตายไปแล้วไม่ใช่หรอ ตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ยังมีราชานิรันดร์ระดับเก้าอยู่อีกคน หอคอยน้อยกล่าวด้วยน้ำเสียงเหมือนกับกำลังหัวเราะ ก็สตรีที่เจ้าเรียกว่าแม่มดเฒ่าผู้นั้นไงล่ะ หลิงฮั่นแทบจะสำลัก หญิงชราที่ต้องใช้ไม้เท้าเดินนั่นน่ะนะ เหลือเชื่อ นางเป็นถึงราชานิรันดร์ระดับเก้า แต่เดี๋ยวก่อน หลิงฮั่นกล่าวต่อ แล้วทำไมตอนนั้นแม่มดเฒ่าผู้นั้นถึงไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของเจ้าล่ะ แถมเจ้ายังไม่บอกข้าอีกว่าเจ้ารู้จักนาง หากหอคอยน้อยแสดงตัวในตอนนั้นล่ะก็ เขาอาจจะไม่ต้องแยกจากกับภรรยาและบุตรก็เป็นได้ หอคอยน้อยกล่าวอย่างไม่แยแส ตราบใดที่เจ้าไม่ใช้หอคอยทมิฬต่อหน้าราชานิรันดร์ ต่อให้เป็นราชานิรันดร์ก็ไม่สามารถตรวจพบข้าได้ และเหตุผลที่ข้าไม่บอกเจ้าว่าข้ารู้จักนาง ก็เพราะว่าข้าไม่ต้องการให้เจ้าเข้าสู่ดินแดนแห่งเซียนเร็วเกินไป เพราะจะเป็นการขัดขวางการพัฒนาของเจ้า เส้นทางการบรรลุเป็นมหาปราชญ์สวรรค์จำเป็นต้องเริ่มขัดเกลาพลังจากโลกใบเล็กขึ้นมา หลิงฮั่นเอ่ยถามจุดที่สงสัย มหาปราชญ์สวรรค์ที่เจ้าว่าคืออะไรกันแน่ หอคอยน้อยแน่นิ่งไปชั่วขณะก่อนจะกล่าว เลิกสนทนาไร้สาระได้แล้ว ไปเก็บหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ได้แล้ว ด้วยพลังของเจ้าในตอนนี้ หากรู้ความลับมากเกินไป จะเป็นการนำความตายมาสู่ตัวเองเปล่าๆ เจ้าหอคอยน้อยปากเสีย หลิงฮั่นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากมองไปยังหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ด้านหน้า ที่พัวพันไปด้วยอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ เกรงว่านอกจากเผ่าคนแคระแล้ว ใครก็ตามที่ไปแตะต้องคงจะต้องสิ้นชีพในทันที เพียงแต่ว่าตัวเขานั้นมีอำนาจของเพลิงก้าวสวรรค์ หลิงฮั่นก้าวเดินไปด้านหน้า และหยิบหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ ก่อนจะนำมันมาเก็บเข้าไปในหอคอยทมิฬ ครืน ทันใดนั้นเอง จู่ๆภายในถ้ำก็เกิดการสั่นไหว และมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หลิงฮั่นรู้ว่าหลังจากนี้ถ้ำแห่งนี้จะไม่มีเผ่าคนแคระถือกำเนิดขึ้นมาอีกต่อไป และทารกคนแคระทั้งสองที่เขาอุ้มอยู่นี้ ก็จะกลายเป็นผู้สืบทอดเผ่าพันธุ์เพียงหนึ่งเดียว เขาตัดสินใจว่าจะคิดหนทางช่วยทารกทั้งสองนี้ให้อยู่ร่วมกับเผ่ามนุษย์ให้ได้ เพื่อที่ในอนาคตทั้งสองจะได้แต่งงานและสืบเผ่าพันธุ์ต่อไป หอคอยน้อย หยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ที่เก็บไปมีขนาดใหญ่หรือเล็กแค่ไหน หลิงฮั่นเอ่ยถามด้วยความหวัง เขาไม่ต้องการครอบครองสมบัติชิ้นนี้ไว้เพียงคนเดียว แต่ต้องการแบ่งปันมันให้กับจักรพรรดินีด้วย หรือหากเป็นไปได้ เขาก็อยากจะนำไปแบ่งให้กับหูนิ้วด้วยเช่นกัน เพียงแต่ว่าตำหนักมัจฉาวายุภักษ์เป็นขุมอำนาจที่ทรงพลัง ถึงขนาดมียันไม้ทอผูกชะตาอยู่ในการครอบครอง บางทีที่นั่นอาจจะมีหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์อยู่มากกว่าหนึ่งก็เป็นได้ หอคอยน้อยส่งเสียงพึมพำก่อนจะกล่าวออกมาหยกต้นกำเนิดวิถีสวรรค์ชิ้นนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับสองคน หลิงฮั่นรู้สึกสลดทันที แต่มันเพียงพอที่จะใช้ได้ถึงสามคน หอคอยน้อยกล่าวเสริม